กระแสรถยนต์ไฟฟ้าหรือที่เรียกกันว่ารถ อี วี เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นทุกวันในตลาดรถยนต์ไทยและต่างประเทศ ด้วยราคาของน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้น ไม่มีหยุดทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่ตอบโจทย์คนทุกกลุ่ม และเมื่อพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าเราก็ต้องพูดถึง Tesla Tesla บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าระดับโลกที่เพิ่งเข้ามาจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทในประเทศไทย ในช่วงไม่กี่เดือนมานี้สำหรับ Tesla ที่ถือได้ว่าเป็นผู้นำในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้านั้น เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมาผู้ใช้ทวิตเตอร์เพรนยี่สิบสี่ จากสหรัฐได้โพสต์เล่าประสบการณ์ น่าหวาดเสียว ขณะใช้รถยนต์ไฟฟ้า Tesla ของอีลอน มัสก์เจ้าพ่อวงการเทคโนโลยีและนวัตกรรมชื่อดัง โดยเจ้าของโพสต์เผยว่าเขาเพิ่งรับรถยนต์ Tesla Model Y ไปในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมขณะที่เขาขับรถอยู่บนทางด่วน ในรัฐนิวเจอร์จู่ๆรถยนต์ก็เกิดปัญหา พวงมาลัย หลุดออกมาขณะขับขี่ เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจในรัฐนิวเจอร์ยืนยันว่าพวกเขาได้รับแจ้งเหตุ และมีการเรียกรถลากขึ้นไปบนทางด่วนจริง โดยในรายงานระบุไว้ว่าคนขับแจ้งเหตุว่าพวงมาลัยรถยนต์หลุดออกจากคอพวงมาลัย สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้สร้างความตกใจให้เขาและครอบครัวมาก ซึ่งนับว่าเป็นความโชคดีที่ไม่มีรถยนต์ขับตามมาเขาจึงสามารถประคองงอรถยนต์ไปจอดอยู่ข้างทางได้อย่างปลอดภัย เขาจึงนำเรื่องราวครั้งนี้มาโพสต์ลงทวิตเตอร์พร้อมกับแท็กถึงอีลอน มัสก์อีกด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆจากอีลอน มัสก์ ต่อมาเจ้าของโพสต์ได้แนบภาพหน้าจอสนทนาระหว่างเขากับศูนย์บริการของ Tesla พร้อมโชว์ใบเสร็จ มูลค่า หนึ่งร้อยสามจุดเก้าหก ดอลลาร์หรือราวๆ สามพันสี่ร้อย บาท คาดว่าน่าจะเป็นค่าซ่อมพวงมาลัย ต่อมาทางศูนย์ได้นำค่าบริการนี้ออกจากใบเสร็จ สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขาถึงกับหมดศรัทธากับ Tesla เลยทีเดียว ฉันต้องรับผิดชอบในข้อผิดพลาดจากการผลิตด้วยเหรอ รับรถได้ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เรากลับได้รับใบเสร็จเรียกเก็บเงินสำหรับพวงมาลัยที่ชำรุดมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของบริษัทหรอกเหรอ เราสูญเสียความไว้วางใจกับ Tesla มาก แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่รถยนต์ไฟฟ้า Tesla พวงมาลัยหลุดย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีก่อนเคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นที่อังกฤษ เพียงแต่เป็นรถยนต์รุ่น Tesla Model สาม เท่านั้น ขอบคุณที่มามอเตอร์หนึ่ง